อันนี้ตอนเย็นของห้วยกุ๊บกั๊บนะครับ สภาพอากาศก็ จะเป็นแบบนี้ครับ ได้ยินเสียง เรไรนะครับ เรไรร้อง มาจากฝั่งนี้นะครับ อันนี้ผมมาถ่ายตอนหลังมื้อเย็นแล้ว นั่งกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ แต่บางส่วนก็ยังกินอยู่นะครับ
จะเป็นพริกชี้ฟ้าแต่ไม่ใช่ใช่ไหม
<coughs> อันนี้วงทานข้าว วงทานข้าว เราจะแบ่งเป็นสามวง
น่าจะปลูกมันปลูกผักด้วย ปลูกแต่ข้าว
ใส่อะไรมั่งเนี่ย
ผักไว้ด้าน
มะเขือเทศ
อ๋อ
ใส่พริกแน่ๆค่ะ
ใส่ ใส่อะไรมั่งอะ
มาที่ห้วยกุ๊บกั๊บเนี่ยจะไม่ต้องกลัวว่าไม่มีรีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทจะมีอยู่ เยอะมากนะครับ
ผงผงชูรสอร่อยอร่อย
<coughs> ตรงณจุดนั้นนะครับ จะมี รีสอร์ทค่อนข้างเยอะมาก
ใส่ใจก็เลยอร่อย จริงๆอ้อยน่าจะเป็นคนกินเผ็ดเก่งนะ ไม่ต้องเอาไปเผาใช่ไหม
เอาไปเผาค่ะ
เอาไปคั่วนะ
หมอกขึ้นแล้วหมอกขึ้นแล้ว
โอ้ยหมอกมาแล้ว มาหมอกมาแล้ว
เห็นขาวๆไหมขาวๆจะเป็นหมอกนะครับ หมอกค่อนข้าง จะลอยขึ้นมา
ฝั่งนู้นไม่สวยเนาะ เต็ม ยังไม่เช้าอ่ะ ฟ้าไม่เปิดเต็ม
เต็มเลยเหรอ
มองอะไรไม่